ลองดูว่าขนาดเท้าเจ็บอะไรนั้นก็ยังนี่ก็คือสันติภาพ ภายในที่แสดงออกมาสู่ภายนอกให้รู้ว่าถึงแม้ว่าจะ จะร้อน จะเหนื่อย จะยังไงเท้าระบมไปหมดแต่ก็ยัง มีสันติภาพภายในที่จะแสดงออกให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า พวกเรา ทำเพื่อคุณนะทำเพื่อเธอนะ ไม่ได้ทำเพื่อฉัน
ผมว่าสันติภาพนะครับ ที่เราร่วมมาร่วมเดินกันตรงเนี้ย บางมันอาจเป็นเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในหมู่บ้านนะครับ ที่เราได้ร่วมเดินผ่านไปนะครับ ได้มีความรู้สึก คิดว่า เอ๊ะ ในเมื่อเราเป็นคน อยู่ในพื้นที่จริง ๆ แล้วเนี่ยครับ ก็น่าจะมีส่วนร่วม เป็นจากกิจกรรมตรงนี้เป็นการกระตุ้นให้ ชาวบ้านหรือคนในพื้นที่นะครับ ได้ออกมาร่วมแสดงความคิด มาแสดงจุดยืนในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่ครับ เพราะว่า จากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธและก็มุสลิมของเราก็ สูญเสียไปก็เยอะพอสมควรนะครับผมว่า มัน เราเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะทำงานทั้ง ทุกๆประเภทนะครับ ต้องออกมาแสดงความคิดเห็นและมาร่วมกันแก้ไขปัญหากันตรงนี้ครับผม
คือเรา คือก่อนหน้านี้เราติดตามสถานการณ์ ของชายแดนภาคใต้ มาตลอด ซึ่งก็ตามข่าวก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเช่นระเบิดมี ยิงมีอะไรต่างๆทีนี้เราก็รู้สึกว่า คือเราคนเสพสื่อเมื่อเสพสื่ออะไรความรุนแรงอะไรพวกนี้เยอะๆเราก็รู้สึกว่ามันหดหู่อะไรเนี้ยเราก็ลอง อยากลองมา ทำอะไรดูเพื่อคืออย่างน้อยก็เป็นการสื่อสารแก่ทุกฝ่ายว่า เราขอพื้นที่บางพื้นที่ที่มันมันยังมีความปลอดภัยสำหรับทุกคนอยู่อะไรเงี้ย ทั้งเด็กผู้หญิงหรือว่าคนที่บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยก็มีพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนเหล่านี้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับกับความ
ครับ
ครับครับ
Selamat jalan.
Belagak bani umik di jalan kita sabar eh. Oh, baik ya kata, awi selamat deh. Selah kalau ya ya jalan selamat kok itu selamat oleh eh. Ha, baik tu lah. Deh.
อย่างน้อยเนี่ยการเดินเนี่ยเขาเองก็สามารถเข้าถึงคนเดินได้ แล้วก็สามารถเราเรากับเขาก็สามารถพูดคุยได้
คือดิฉันคิดว่าการเดินเนี่ยเป็นแค่หนึ่งรูปแบบนะคะในการส่งเสียงอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้ ผู้คนทั่วๆไปเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีวิธีแสดงออกนะคะแล้วก็มีความจำเป็นนะคะที่เราต้องต้องต้องส่งเสียงนะคะเพราะเราเนี่ยได้รับผลกระทบเนี่ย ไม่ว่าข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหมคะคนทั่วๆไปเนี่ยได้รับเป็นได้รับผลกระทบ อย่างมากเลยและเขามีสิทธิ์จะส่งเสียงคนที่ส่งเสียงคือต้องต้องไม่ใช่ คู่ขัดแย้งที่รบกันอยู่เท่านั้นนะคะคนที่รับผลกระทบเราต้องเราต้องมีสิทธิ์ที่จะพูดนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่ได้ทำอยู่อย่างเงี้ย นะผมว่าที่แห่งนี้เนี่ยพื้นที่แห่งนี้มัน มันควรจะทำอะไร ให้มันเกิดผลกระทบขึ้นมา ให้มัน ชู เสียงของประชาชนขึ้นมาได้สักทีนะครับ